เอาละครับตอนนี้ผมจะมาพูดเรื่องว่า ทำไมต้องกักตัวเอง สิบสี่ วันครับณเวลานี้เราถูกจำกัด ออกมาเป็นบุคคลสมมตินะครับสี่กลุ่มคือ A B C D
กลุ่ม A นะครับก็คือคนสีแดงนะครับ กลุ่ม B ก็คือคนสีเทา กลุ่ม C ก็คือสีส้ม แล้วก็กลุ่ม D ก็คือสีน้ำเงิน
กลุ่ม A เคยคนที่ติดเชื้อลำดับแรกกลุ่มนี้เราสามารถตรวจพบง่ายและส่วนใหญ่ จะได้รับษาอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกลุ่ม A กระจายอยู่ในหลาย ๆ บริเวณของประเทศไทย ซึ่ง
มีหลายจังหวัด
ใช่กลุ่ม A ก็คือกลุ่มคนที่อย่างที่คุณตันบอกเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงและเราสามารถตรวจสอบได้แล้ว ซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนนี้กลุ่มกลุ่ม A เนี่ยคือคนที่อยู่ตรงไหนบ้าง
เมื่อกลุ่ม A เดินทางไปพบกลุ่ม C ก็หมายถึงว่า A ที่เขามีเอ่อเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเขาไปหาเพื่อนกลุ่ม C อ่ะระหว่างการเดินทางกลุ่ม A มีโอกาสพบเจอคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าเราสมมติมันคือกลุ่ม B นะครับ ในที่สาธารณะต่างๆ ปัญหาคือ A ไม่รู้จักไม่รู้จักกับ กลุ่ม B เลย
ยกตัวอย่างนะครับ A เดินทางไปหา C ระหว่างที่ A จะเดินทางไปหา C เนี่ย A ก็อาจจะต้องเดินเดินทางโดยขนส่ง
นั่งนั่งรถอ่านั่งรถไป
ขนส่งสาธารณะนะครับ B ก็อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เดินทางไปพร้อมกับ A เพราะฉะนั้น B ก็เป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงนะครับ โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เพราะตัวเองได้อยู่ใกล้ชิดกับ A โดยที่ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน
เมื่อ A เดินทางไปถึงพบปะกลุ่ม C ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่า คนที่ จัดอยู่ในกลุ่มนี้เคยกลุ่ม C จะมีจำนวนเท่าไหร่ไม่ใช่เป็นปัญหาเพราะเราสามารถสืบค้นหาตัวเจอเพราะว่ากลุ่ม A บอกได้ว่าเขาเจอใคร
เอาอันเนี้ยอันเนี้ยคือของชัวร์
อ่าอันนี้ชัวร์คืออ่ะไงคือ A บอกว่าไปหาครอบครัวไปร่วมงานแต่งงานไปกินข้าวไปกับกับใครกับนะ
ถูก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 
มีครบหมดเลยปัญหาคือ C จะได้รับการกักตัวเพื่อเฝ้าระวัง
คือหลังจากที่อย่างเช่น A เนี่ยเขาไปพบกับ C ใช่ไหมฮะ เราก็จะคุยสามารถถาม A ได้ว่า A ไปพบปะใครมา
อ่ะสมมติ A ติดเชื้อแล้ว A ก็บอกแล้วว่าอ่ะผมไปพบ
อ่า
มอสมาอ่าที่บ้านอ่ะก็แปลว่ามีมอสมีพ่อและแม่ของมอสสี่คน
อ่า ใช่อย่างเช่นผมรู้ตัวผมก็จะสามารถกักบริเวณตัวเองเพื่อเฝ้าอาการตัวเองได้
อ่าถ้า
ซึ่งตรงเนี้ยไม่น่าเป็นห่วง
อ่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้ามีอาการก็ไปหาหมอ
ใช่ กลุ่มคนต่อไป
คือกลุ่ม D คือบุคคลที่อยู่กับบ้าน ไม่เคยออกไปข้างนอกเลย
จริงๆ กลุ่มนี้ต้องบอกว่าดูจะเป็นเหมือนกลุ่มที่จริงๆ เป็นกลุ่มที่ปลอดภัยมากๆ เพราะเขา concern แล้วเขาก็
เขาอยู่บ้านเขาไม่เขาไม่ออกแต่สักวันหนึ่งเขาก็ต้องออกครับ
ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ปัญหาคือเราไม่สามารถหาตัวกลุ่ม B เจอ เพราะไม่มีใครรู้จักว่า B คือใครเพราะว่าเราสวนกับ A
อืมอืมอืม
อยู่ในที่เข้าห้องน้ำ แต่ตัว B เอง ก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่กลุ่ม B ไปแล้ว
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่ม B เนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากนะยกตัวอย่าง
อันนี้คือปัญหา
ยกตัวอย่างเช่นคุณตันอาจจะเป็นเป็น B หรือเปล่า
บอสเป็น B ไม่ได้ผม
อันนี้เราก็ไม่รู้ไงฮะ
ตากล้องอาจจะเป็น B เพราะวันนี้ไปไหนมาเจอใครเนี่ยไม่รู้เลย
<laughs> เพราะฉะนั้นจริงๆปัญหาของสังคมทุกวันนี้ก็คือกลุ่ม B
B แหละปัญหาใหญ่เลยเมื่อไหร่ที่กลุ่ม D ที่แบบไม่เคยออกจากบ้านแต่มันต้องออกจากบ้านไปก็มีโอกาสได้พบปะหรือเดินทางร่วมกับกลุ่ม B นะครับเพราะว่ามันต้องเดินทางไงต้องเข้าห้องน้ำต้องขึ้นแท็กซี่นะครับ เมื่อนั้น D จะกลายเป็น B คนใหม่ทันทีเราเรียก บี สอง
ยกตัวอย่างง่ายๆกลุ่ม D เนี่ยก่อนหน้านี้เราบอกไว้แล้วว่ากลุ่ม D เนี่ยคือคนที่อยู่กับบ้านดูแลตัวเองและกลุ่ม B นี่คือคนที่ไม่รู้ตัวคนที่ได้เดินทางไปพร้อมกับ A วันหนึ่งเนี่ย D ก็ต้องเดินออกเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปอาจจะไปซื้อของหรือไปทานข้าว
อาจจะไปเจอ B
เขาอาจจะเจอ B โดยไม่รู้ตัว
B เคยเจอ A B ไม่รู้ไง
ใช่แต่เพราะฉะนั้น B B เนี่ยอาจจะไปกดลิฟต์ไว้และ D อาจจะไปกดลิฟต์ตัวเดียวกับ B
อ่า
แล้วก็จับสัมผัสหน้าตานู่นนี่ก็ทำให้
ไปจับลูกบิดเขา
D เนี่ยจากเป็นคนที่ปลอดภัยกลายเป็น บี สอง โดยทันที
ก็ไม่รู้ด้วยตัวเอง
รู้ตัวอีก
บี สอง ก็ไม่รู้ B ก็ไม่รู้
เนี่ยคือเหตุผล
เหตุผลที่ต้องกักตัวและ จำกัดบริเวณ ก็เพื่อใช้เวลา สิบสี่ วันนี้แหละเป็นการค้นหาบุคคลที่เป็น B หรือ บี สอง
อ่ะยกตัวอย่างคน A A นี่คือคนที่รู้ว่าตัวเองป่วยนะครับ A ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว C รู้ว่า
อ่าอยู่โรงพยาบาล อ่า
C ไปเจอ A มา A ป่วย
อ่าก็กักตัว
C ก็จะกักตัวเองเพื่อดูอาการตัวเอง
อ่า
D คือคนที่ไม่อยู่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่กับบ้านอันนี้ก็ปลอดภัยอันนี้คือ
อ่า
B สอง B ที่โอเค
อ่า B กับ
อยู่อยู่แต่บ้าน
บีสอง
ที่อยู่แต่บ้านอันนี้ก็จะปลอดภัย
มาถ้าถ้าถ้าอยู่ในบ้านก็จะไม่มีปัญหา
อ่าแต่มันจะมีอีกอีก B หนึ่งที่ไม่ไม่กักตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไปสร้าง B ต่อไปเรื่อยๆ
กลุ่ม B ที่ไม่รู้อ่ะถ้าถ้าเราไม่กักตัว สิบสี่ วันพร้อมกันเนี่ย B ก็เดินอยู่ถนนเต็มไปหมดเลยอยู่ในสถานที่ต่างๆเขาก็
เพราะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ก็ถูก
ไม่รู้ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าเขา
เขาไม่รู้ว่าตัวเองเขาเป็นหรือว่าเขาได้เดินผ่าน
เป็น B
A มาหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ไง
เอ่อเขาไม่รู้เพราะไม่รู้จักไม่รู้นี่อ่า ปกติระยะฟักตัวอยู่ที่ สิบสี่ วัน ภายในสองสัปดาห์นี้คนที่เป็น B หรือ บี สอง B บี สอง เนี่ยจะแสดงอาการเขาจะมีอาการ
ไอ เจ็บคอมีไข้นะครับนี่คืออาการเบื้องต้น
อ่า อันนี้ถ้าเกิดเขาอยู่ในบ้านนะครับเขาก็จะมีอาการปุ๊บเขาก็สามารถไปหาหมอถ้าเกิดเขาไม่มีอาการพ้นไปสิบสี่วันเขาไม่ได้เป็น B แน่ๆหรือ บี สอง แน่นอน นี่คือวิธีและสามารถค้น พบกลุ่ม B กักตัวและทำการรักษาคือถ้าเจอปุ๊บถ้าเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็เหมือนกักตัวเองแล้วก็ถ้ามีอาการเราก็ไปรักษา นี่แหละคือเป็นวิธีลดหรือยุติการเกิดกลุ่ม บี สอง เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆจนกระทั่งเราสามารถหยุดการแพร่ระบาด
ยกตัวอย่างถ้า B ทุกคนอยู่ที่บ้านนะครับสุดท้ายมีพอมีอาการปุ๊บ B ทั้งหมดก็จะไปที่โรงพยาบาลนั่นก็หมายความว่าโรคก็จะได้ไม่แพร่กระจายสู่
เนี่ย
B ใหม่
เนี่ยก็คือ B อยู่บ้านเนี่ยมันจะไม่เกิด บี สอง
และ B ทั้งหมดก็อยู่ที่โรงพยาบาลพอพอมีอาการ
ไม่ B B นี่ถ้ามีอาการปุ๊บก็ไปหาหมอไปรักษาได้
สรุปคือมันเป็นวิธีที่ทำให้ B อ่ะรู้ตัว
ใช่เพราะว่าเราทุกทุกวันนี้เราเป็นโรคประสาทอยู่แล้วใช่ไหมตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเราก็จะบอกว่า
กูเป็นหรือเปล่าวะ
เออมึงเป็นหรือเปล่า
<laughs> กูเป็นหรือเปล่าวะ
หมอเป็นแน่นอนเลยเข้าใจนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนเข้าใจดีได้โปรด กักตัวเองสิบสี่วันอย่างจริงๆจังๆครับ เราต้องมีความรับผิดชอบตัวเองและมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ ปัญหานี้แก้ยากครับ ถ้าเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีเหมือนเมืองจีนเลยหยุดเลย แล้วเริ่มนับใหม่เหมือนเล่นเล่นไพ่อะ ล้างไพ่แล้วนับใหม่ครับใครมีเงินเท่าไหร่ใครขาดทุนใครกำไรเริ่มนับใหม่ปุ๊บเราออกจากบ้านอีกครั้งหนึ่งหลังสิบสี่วัน คนที่ A หรือ B หรือ บี สอง ทั้งหมดนะหรือกระทั่ง C มันผ่านกัน พิสูจน์แล้วสิบสี่วันเขาไม่เป็นไข้ไม่ไม่ติดเชื้อถ้าเขาติดเชื้อเขาก็รักษา แล้วก็หายแล้วนะครับอันนี้สำคัญตรงที่ว่าถ้าเราทำบ้านเดียวหรือจังหวัดเดียวหรือประเทศเดียว ก็ไม่ work นะครับเพราะเพราะเราหายปุ๊บอ้าวเขามาใหม่เขาเป็น B อีกแล้ว B มาเราก็กลายเป็น บี สอง เราก็ไม่รู้ตัวอีกงั้น ตอนนี้ผมว่าทุกคนทั้งโลกต้องเสียสละอยู่บ้านเพื่อกำจัดปัญหานี้อาจจะไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ต่างประเทศนะครับเขาทำของเขาเขาทำของเราแต่ทุกประเทศต้องทำสุดท้ายนี่จริงๆแล้ว เอ่อ อยากให้ทุกคนเห็นใจนะหมอ พยาบาลเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขที่เขาเสียสละความเสี่ยงที่จะต้องไปทำงานเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะเขาอันตรายมาเขาอยู่ หมอพยาบาลนะทำงานหนักที่โรงพยาบาลเพื่อเราทุกคน แต่พวกเราช่วย เขาพักอยู่ที่บ้านเพื่อพวกเขาหน่อยได้ไหมเพื่อประเทศ เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เรารักและเพื่อตัวเราเองด้วยขอร้องเถอะ เอาจริงเอาจังแล้วเราจะ ผ่านวิกฤตไปด้วยกัน
ไปครับ อย่าอยู่แล้วคุณตันกลับบ้านดีกว่า
ถ้าเราจำเป็นต้องออกบ้านเราอยู่บ้านนั้นนะบอกว่าผมที่บ้านผมมีห้าคนเราอยู่ทุกวันเลยไม่ต้องออกเลยบางทีบอกว่าทุกคนอาจบางคนอาจจะเอ้ยมีปัญหาครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครจำเป็นต้องออกเหมือนเมืองจีนเขาให้ออกอาทิตย์หนึ่งหรือสามวันคนเดียวคนที่ออกเนี่ยต้องแบบ พิถีพิถันต้องพยายามเลยเพราะว่าถ้าคนที่ออกไปปุ๊บไม่ระวังหรือว่าทุกคนทำแบบนี้ปุ๊บสุดท้ายเขาแหละออกไปปุ๊บกลายเป็นกลับมาไปเป็น
นำเชื้อกลับมา
B เราขังตัวเองไปแล้วกักตัวเองไปแล้วสิบสามวันพอลูกสาวกลับมาปุ๊บเหลือ เอ่อ ผมออกไปแล้วกลับมาปุ๊บผมกลายเป็น B คนที่บ้านก็กลายเป็น บี สอง อีกแล้วคือมันจะไม่ไป นะมันจะวนไปวนมาอยู่เนี่ยมันไม่จบหรอกครับ ใจแข็งๆนะสิบสี่วันทุกอย่างผ่านไปให้ได้เลยครับช่วยๆกันนะครับ